เอ๊ะ นี่มันรอยอะไรอะ รอยหยิกเนี่ย หรือว่า
ทำไม ยืมเงินแค่นี้ไม่ได้หรือไงฮะ แหมเงินแค่เล็กๆน้อยๆแค่นี้เองรวยจะตาย ขี้งก เลิกคบเหรอเลิกคบไปเลยเชอะ มองอะไร ฉันถามว่ามองอะไรมองอะไรฮะมองอะไรมองอะไรมองอะไรเฮ้ยน่าเบื่อ กลับมาแล้วเหรอคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
<laughs>
เชิญค่ะ
ค่ะพอดีวันนี้งานเสร็จเร็วอะค่ะก็เลยกลับมาเร็ว
ครับ
อ๋อค่ะ
พี่โอครับนี่นมคุณพ่อครับเอาให้คุณพ่อดื่มเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้นะคะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ เอ๊ะทำไมคุณพ่อดูหน้าซีดๆล่ะคะ
อ๋อคุณท่านคงจะหิวข้าวนะคะพอดีเมื่อกี้พี่กำลังจะป้อนข้าวให้คุณท่านนะคะ
อ๋อ
งั้นดีเลยเดี๋ยวเปิ้ลป้อนคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคะ ทานข้าวหน่อยนะคะ ทานหน่อยนะคะคุณพ่อจะได้แข็งแรงอะค่ะ
เออ เดี๋ยวดิฉันป้อนให้ดีกว่านะคะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะครับเชิญครับ มาเปิ้ลเก็บมา
<laughs> คุณท่านคะข้าวร้อนๆอร่อยๆนะคะ ทานค่ะ ทานนะคะ ดีมากเลยค่ะ
ซันคุณดูสิ
อืม
พ่อพี่โอป้อนอะคุณพ่อยอมทานด้วยนะ
สงสัยพี่โอเขาคงดูแลเอาใจใส่ดีนะคงรู้ใจคุณพ่อนะ
เห็นอย่างนี้ก็อุ่นใจเนาะ
อืม ป้อนอีกสิครับ
<laughs> ทานอีกคำนะคะคุณท่าน
ทานเยอะๆนะคะคุณพ่อ
<laughs> นี่ค่ะทานนะคะ อุ้ยหกหมดเลยใจเย็นสิคะ
ทานได้เยอะเลยอะ
อืม
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> คุณเปิ้ลคะอันนี้เป็นบิลค่าใช้จ่ายของเดือนนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ30,000นะคะ
<laughs> ค่ะ
เปิ้ลผมขอดูหน่อยสิ
อ่ะค่ะ
อืม หนึ่ง เอ๊ะพี่โอ ผักกาดนี่โลละ400 บาทเลยเหรอครับ
อ๋อ <laughs> คือว่าผักกาดนี้เป็นผักกาดออร์แกนิกนะคะแล้วตอนนี้น้ำท่วมผักก็เลยราคาแพงนะคะอีกอย่างคุณสองคนไม่เคยไปตลาดก็เลยไม่รู้ราคานะคะ
เหรอครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่คุณพ่อได้ทานของดีๆอ่ะ เดี๋ยวยังไงเปิ้ลจะรวมให้พี่โอพร้อมกับเงินเดือนเลยนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ เดือนนี้เปิ้ลจะเพิ่มให้พี่โอ 5,000 ด้วย
เฮ้ย
ที่พี่โออ่ะช่วยดูแลเอาใจใส่คุณพ่อเป็นอย่างดี
ขอบคุณค่ะมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วและอีกอย่างพี่ก็ทำด้วยใจรักนะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเปิ้ลขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ คุณพ่อคะ
<laughs>
เดี๋ยวหนูขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
หึ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณพ่อ
เออคุณทั้งสองคะคือรีบไปพักผ่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันก็จะให้คุณท่านพักผ่อนเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
นะคะนะคะ
นะครับพี่โอครับอย่าลืมเอานมให้คุณพ่อดื่มด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ไปเปิ้ล
ค่ะ
กิโลกรัมละ400เลยเนาะ
ได้ค่ะ นี่แกทำเลย แกคิดจะฟ้องลูกแกใช่ไหม แกอยากโดนมากเลยใช่ไหมอยากโดนมากเลย มันเป็นยังไง จำไว้เลยนะ ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ อย่าคิดทำแบบเมื่อกี้นี้อีก และนมอะนะก็ไม่ต้องกิน ฉันจะกินเอง น่าเบื่อจริง อะไรไออยู่ได้นะรำคาญเฮ้ย ทำไม มองทำไม อ๋อ อยากกินน้ำเหรอไม่ต้องกินหรอกกินทำไมกินเดี๋ยวแกก็ฉี่รดที่นอนฉันขี้เกียจเปลี่ยนชุดให้ เฮ้ย
อ้าว พี่โอ พี่โอเอาขนมให้คุณพ่อทานเหรอคะ
เออ <laughs> พอดีว่า คุณท่านเพิ่งทานข้าวเสร็จนะคะพี่ก็เลยเอาขนมให้ทานนะคะ
คุณหมอเขาก็ห้ามอยู่นะคะว่าอย่าทานขนม ถ้าคุณพ่ออยากทานเนี่ย พี่โอไปปอกผลไม้ในตู้เย็นมาให้ท่านทานได้นะคะเปิ้ลซื้อมาเยอะแยะเลยค่ะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอาขนมไปเก็บก่อนนะคะ
ได้ค่ะเนี่ยคุณหมอเขาห้ามไม่ให้ทานขนม
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ ทำไมห่มผ้าสมิธชิดเชียวอะหนาวเหรอคะ อากาศก็ออกจะร้อนนะคะ เอ๊ะ นี่มันรอยอะไรอะ รอยหยิกเนี่ย หรือว่า
อ้าว จะไปทำงานกันแต่เช้าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
พอดีวันนี้มีประชุมเช้าอะค่ะ ก็เลยต้องรีบไป
ค่ะ
เออ พี่โอคะ เปิ้ลลืมแฟ้มสีเขียวไว้ในห้องนอนนะคะรบกวนพี่โอขึ้นไปหยิบให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะรอแป๊บนะคะ คุณเปิ้ลคะ แฟ้มสีเขียวไม่เห็นมีเลยค่ะ
อ้าวเหรอคะ
อ๋อ
เอออ๋อ สงสัยเปิ้ลคงจำผิดอะค่ะ คงอยู่ที่บริษัท เดี๋ยวยังไงเปิ้ลกับซันไปก่อนนะคะ สายแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงทางนี้นะคะ
ไปแล้วคุณพ่อ
ไปก่อนนะคะคุณพ่อ
มองอะไร ฮะ ลูกแกไม่ให้แกกินขนม <laughs> อยากให้แกกินผลไม้ <laughs> ได้ เดี๋ยวฉันจะให้แกกินผลไม้ <laughs> นี่ไงผลไม้ชื่นใจ <laughs> กินสิกินเลยกินเข้าไปกินเข้าไปอุ้ยอร่อยชื่นใจ
เฮ้ย คุณพ่อ
สะใจว่า
หยุดนะพี่โอ
พี่โอ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
คุณซัน ไหนบอกว่าจะไปทำงานไงคะ
พี่ทำเกินไปแล้วนะคะ พี่ทำกับพ่อได้ไงอะพ่อเนื้อตัวเขียวช้ำหมดเลยอะจิตใจพี่ทำด้วยอะไร
พี่โอ จิตใจของพี่นี่มันต่ำช้าแล้วก็เลวทรามมากเลยนะ พี่ทำกับคนพิการลงคอได้ยังไงเนี่ยฮะ
คือพี่ก็แค่จะป้อนผลไม้ให้คุณท่านนะคะ
ป้อนผลไม้เหรอ นี่คือสภาพของคนป้อนผลไม้เหรอฮะ นี่เลิกแก้ตัวได้แล้ว เปิ้ลเอาโทรศัพท์มานี่
นี่ค่ะ
อ่ะ พี่โอดู
คือ คุณซันคะคุณเปิ้ลคะพี่ขอโอกาสอีกครั้งนะคะนะคะ
ขอโอกาสนั้นเหรอ ได้ครับ ผมจะให้โอกาสพี่ โอกาสไปนอนในคุกไงครับ ผมจะโทรแจ้งตำรวจ
คุณซันคะคุณเปิ้ลคะแจ้งตำรวจไม่ได้นะคะพี่ยังมีครอบครัวต้องรับผิดชอบนะคะอย่าแจ้งนะคะไม่อยากติดคุกค่ะ
ก็ได้ครับ แต่ผมจะเอา clip นี้ ไปให้บริษัทจัดหางานทุกที่ เพื่อพี่เนี่ย จะได้ไม่ทำแบบนี้ครับไปครับออกไปเลยนะครับ
คุณซันคะคุณเปิ้ลคะอย่าไล่พี่ออกเลยนะ
ออกไปเลยค่ะพี่โอ ไปเลยค่ะ
แย่จริงๆ คุณพ่อ
คุณพ่อคะ พ่อเปิ้ลขอโทษนะคะ ที่ผ่านมา เปิ้ลละเลยพ่อ ไม่มีเวลาให้พ่อเลยมัวแต่ทำงานอะ จากนี้ไปอะเปิ้ลจะเป็นคนดูแลพ่อเองนะคะ จะไม่มีวันทิ้งพ่อไปไหนนะ นะพ่อนะ เปิ้ลรักพ่อนะคะ
Bio Energy Life for Life.